วิดีทัศน์ประกอบการเรียนการสอนวิชาศิลปะ สาระดนตรี กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาศิลปะ เรื่องการอ่านโน้ตสากล จะทำโดยนายชัยรัตน์จบศรีโรงเรียนนาจลวย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา อุบลราชธานีเขต 5ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจเรื่องตัวโน้ตกันก่อนนะครับ ตัวโน้ตที่เราเคยเห็นกันเช่นตัวกลม ตัวขาว ตัวดำ ตัวกระเบ็ด1ชั้น 2 ชั้น ตัวโน้ตเหล่านี้ไม่สามารถจะบอกระดับเสียงได้ว่าตัวใดคือเสียงเร เสียงมี เสียงฟานะครับ จะสามารถบอกได้ก็แค่อัตราความยาวของเสียงเท่านั้นนะครับ สิ่งที่จำเป็นที่จะทำให้สามารถอ่านระดับเสียงของตัวโน้ตได้นั้นประกอบไปด้วย ก็คือ 1 บรรทัด 5 เส้น แล้วก็ 2 คือกุญแจประจำหลักนะครับ บรรทัด 5 เส้นนะครับ เป็นเส้นตรง 5 เส้นนะครับ เรียงขนานกัน ใช้สำหรับบันทึกโน้ตได้ 2 วิธีนะครับ ก็คือบันทึกระหว่างเส้นและบันทึกบนเส้นนะครับ แล้วก็ยังมีเส้นเล็กๆนะครับ เราเรียกว่าเส้นน้อยนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับบันทึกโน้ตที่มีระดับเสียงสูงหรือต่ำกว่าบรรทัด 5 เส้นนะครับ เวลาเราไล่เสียงหรือบันทึกโน้ตเนี่ยจะสลับกันไปบนเส้นระหว่างเส้นบนเส้นระหว่างเส้นครับ กุญแจประจำหลัก กุญแจประจำหลักที่นิยมใช้มีอยู่ด้วยกัน 2 กุญแจ คือ 1. Treble clef กุญแจซอน ใช้สำหรับบันทึกโน้ตสากลที่มีระดับเสียงสูง เครื่องดนตรีที่นิยมใช้บันทึกเช่น กีตาร์ คีย์บอร์ด แซกโซโฟน 2. Bass clef กุญแจฟา ใช้สำหรับบันทึกโน้ตสากลที่มีระดับเสียงต่ำ เครื่องดนตรีที่นิยมใช้บันทึกเช่น กีตาร์เบส กลอง สไลด์ทรอมโบน เป็นต้น กุญแจแรกที่เราจะพูดถึงคือกุญแจซอน Treble clef นะครับ หัวของกุญแจซอนจะบันทึกอยู่บนเส้นที่ 2 ของบรรทัด 5 เส้นนะครับ โน้ตตัวใดก็ตามที่บันทึกอยู่บนเส้นที่ 2 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตตัวขาว ตัวกลม ตัวกระเบ็ด 1 ชั้น 2 ชั้น นะครับ ทุกตัวนะครับ จะอ่านออกเสียงว่าซอนทั้งหมดนะครับ ทีนี้เราลองมาดูว่าเราจะไล่เสียงโน้ตที่บันทึกอยู่บนบรรทัด5เส้นตัวอื่นได้อย่างไร นอกเหนือจากบรรทัดเส้นที่2นะครับวิธีการที่เราจะไล่ได้นะครับเราจะต้องสามารถไล่เสียงของบันไดเสียงให้ได้ก่อนนะครับบันไดเสียงที่เราใช้ในการไล่เสียงของโน้ตในบรรทัด5เส้นคือบันไดเสียง C major นะครับเราลองมาฟังดูนะครับว่าบันไดเสียง C major เป็นอย่างไรนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าบันไดเสียง C major เป็นอย่างไร ตอนนี้เรารู้แล้วว่าถ้าโน้ตตัวใดก็ตามบันทึกอยู่บนบรรทัดเส้นที่2เนี่ยจะอ่านออกเสียงว่าซอนนะครับวิธีการไล่โน้ตก็คือว่าถ้าโน้ตตัวใดก็ตามที่บันทึกอยู่ต่ำกว่าเส้นที่2เราจะไล่ลงซอนฟามีเลโดยไล่สลับบนเส้นและระหว่างเส้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าโน้ตตัวใดก็ตามที่อยู่เหนือเส้นที่2นะครับเราก็จะไล่ขึ้นนะครับเราก็จะไล่ขึ้นโดยไล่ตั้งแต่ซอนลาทีโดโดยยึดเส้นที่2เป็นเกณฑ์เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเส้นที่2อ่านออกเสียงว่าซอนนะครับ ครับตอนนี้เรามาลอง หัดไล่โน้ต ตัวอื่นที่แตกต่างจากบรรทัดเส้นที่2นะครับมีโน้ตอยู่1ตัวนะครับบันทึกอยู่บนเส้นที่4นะครับลองดูนะครับว่ามีวิธีการไล่อย่างไรนะครับ จะเห็นได้ว่าโน้ตที่เราไล่อยู่เหนือเส้นที่2นะครับเราจึงใช้วิธีการไล่ขึ้นนะครับโน้ตตัวนี้ก็คือโน้ตตัวเรนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาลองดูวิธีการไล่โน้ตตัวอื่นบ้างนะครับ ครับลองมาดูอีกหนึ่งแบบฝึกหัดนะครับเป็นการไล่ขึ้นนะครับเพราะว่าโน้ตอยู่เหนือเส้นที่2นะครับก็จะใช้วิธีการไล่ขึ้นนะครับลองดูวิธีการไล่ครับ โน้ตอยู่เหนือเส้นที่2นะครับบันทึกอยู่บนบรรทัดเส้นที่3โน้ตตัวนี้ก็คือโน้ตตัวทีนั่นเองนะครับ ครับแบบฝึกหัดนี้เป็นแบบฝึกหัดที่โน้ต จะอยู่ต่ำกว่าเส้นที่2นะครับ โน้ตตัวนี้บันทึกอยู่บนเส้นที่1ครับวิธีการไล่ เสียงของโน้ตก็คือให้ไล่ลงนะครับให้ไล่ลงลองดูวิธีการไล่ครับ โน้ตตัวนี้อยู่เส้นที่1นะครับก็คือเสียงมีนั่นเองครับ ครับแบบฝึกหัดนี้เป็นแบบฝึกหัดที่แปลกกว่าแบบฝึกหัดอื่นนะครับเพราะว่าโน้ตบันทึกอยู่บนเส้นน้อยนะครับแต่ก็บันทึกอยู่ต่ำกว่าเส้นที่2นะครับวิธีการไล่ก็คือ ให้เราไล่ลงนะครับลองดูวิธีการไล่ครับ ครับโน้ตตัวนี้ก็คือโน้ตตัวลานั่นเองครับ ครับเราลองมาดูกุญแจเบสเคลฟหรือว่ากุญแจฟานั่นเองนะครับกุญแจฟาเนี่ยหัวของกุญแจจะบันทึกอยู่บนเส้นที่4นะครับโน้ตตัวใดก็ตามที่บันทึกอยู่บนเส้นที่4นะครับก็จะอ่านออกเสียงฟาทั้งหมดเลยนะครับครับหลักการวิธีการไล่ตัวโน้ตในกุญแจฟานะครับก็มีลักษณะคล้ายๆกับการไล่เสียงในกุญแจซอนนะครับเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนวิธีการไล่จากโน้ตตัวซอนนะครับในบรรทัดเส้นที่2นะครับให้เปลี่ยนมาเป็นโน้ตตัวฟาในบรรทัดเส้นที่4นะครับจากนั้นถ้าเกิดว่าโน้ตอยู่ต่ำกว่าบรรทัดเส้นที่4นะครับเราก็ทำการไล่ลงแต่ถ้าเกิดว่าโน้ตเนี่ยอยู่สูงกว่าเส้นที่4นะครับเราก็ทำการไล่ขึ้นนะครับลักษณะคล้ายๆกับกุญแจซอนนะครับลองดูวิธีการไล่โน้ตดูนะครับ ครับโน้ตตัวนี้เราไล่ลงนะครับอยู่บนบรรทัดเส้นที่2นะครับก็เป็นตัว T นะครับลองดูแบบฝึกหัดต่อไปครับ ครับโน้ตตัวนี้ไล่ลงนะครับเสียงมีครับเราดูแบบฝึกหัดต่อไปครับ ครับแบบฝึกหัดนี้เป็นแบบฝึกหัดที่โน้ตจะอยู่เหนือเส้นที่4นะครับเราก็ใช้วิธีการไล่ขึ้นนะครับเราดูวิธีการไล่ครับ ครับแบบฝึกหัดสุดท้ายนะครับเป็นแบบฝึกหัดกุญแจฟาที่โน้ตอยู่บนเส้นน้อยนะครับอยู่เหนือเส้นที่4เราใช้วิธีการไล่ขึ้นนะครับลองดูวิธีการไล่ครับ